ไปอีกหนึ่งอรุณ เมื่อกี้งงไปแล้ว ใบรายการกับเลขพระที่ได้กับใบรายการมันไม่ตรงกัน ตื่นแล้วเปิดหัว มันไม่มีซีลอะไรเลยวะ มันใหม่เลยวะ พิกล พิกล ไปดิ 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 เฮ้ย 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 รายการที่เท่าไหร่เนี่ย 38 38 38 เนื้อสัตตะ ซาตินลงยาจีวร แม่งมั่วปะวะเฮ้ย ใบรายการ ไอ้ อะไรวะเนี่ย ใบรายการกับนี่ไม่ตรงกันเลย ยังนี่